มาชมสวนแอสพารากัส จริงๆเราปลูกไว้เยอะ ตอนนั้นซื้อมาประมาณ 200 ต้นเนี่ย แต่ว่าข้างหลังดินมันไม่ค่อยโอเค น้ำด้วยมันแห้ง เนี่ยค่ะ แอสพารากัส หน่อไม้ฝรั่ง ชอบลืม ชอบเรียกภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษให้เก่งต้องดัดจริตนิดๆนะคะ แอสพารากัส อันนี้พูดเล่น <laughs> อันนี้ค่ะ มันจะสวยๆนะ หน่อมันจริงๆอ้วนเลยเนี่ย แต่ว่าเราปล่อยให้มันโต มันมีเง่า มีเง่าที่อยู่ในดินด้วย ตรงนี้มีอีกกอหนึ่ง แต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา เนี่ยค่ะ มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย มันจะเป็นเง่า เง่าหรือเปล่า เราเรียกไม่ถูกเหมือนกัน มันจะเป็นลักษณะรากเหมือนขิงข่าอะไรพวกนั้นนะคะ ไอ้เหมือนกระชาย พูดผิด อันนี้จริงๆต้นเนี้ย แป๊บเดียวน้องสูงเมตรหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ช่วงนี้น่าจะเห็นนะคะ น้องจะมี เฮ้ย มองยังไงอะ มันจะมีเม็ดอะ มองไม่ค่อยเห็นแสงไม่ได้ มีเม็ด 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 เนี่ย น้องจะมีเม็ด เนี่ยค่ะ เม็ดเล็กๆ ซึ่งเขากำลังสามารถเอาเม็ดนี้ไปปลูกได้ แต่ปลูกกับเหง้าอ่ะจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่ามันโตไว วันนี้ไม่มีหน่อเลย ไม่มีหน่อให้ดูเลย อันนี้กุหลาบเลื้อยมาถึงนี่แล้ว เป็นคนที่ชอบกุหลาบ มันไม่ค่อยออกดอกเลยอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันอยู่กับอะไรอะ ออกดิบ ภาษาใต้เรียกออกดิบ กินไม่หวาดไม่ไหวเลย เมื่อก่อนก็โหยหา พอมีก็ไม่เป็นที่ปรารถนา นี่แหละหนา อันนี้กุหลาบ แค่ใบยังสวยเลยค่ะ ชอบยอดเขา ดอกก็สวยตรงนี้เดี๋ยวต้องมาตัดแต่ง หนาม เคยโดนหนามตำแล้วเขี่ยไม่ออก ก็ใช้เวลาจนกว่าเขี่ยออกแล้วก็หาย เขาเคยมีดอกครั้งหนึ่งค่ะ จริงๆต้องมีดอกตลอดนะ เดี๋ยวต้องตัด อันนี้ผักหวาน อุ้ยยอดสวยๆ วันนี้แกงเลียงต้องมา ผักหวาน เพื่อนๆรู้จักผักหวานไหมคะ เนี่ยค่ะ ผักหวาน นี่ยอดเป็นแบบเยอะเลย มี เพราะว่าเวลาเราทำแกงเลียงก็ใส่ผักหวานใส่อะไรฟักทองใส่บวบใส่อะไรหลายๆอย่าง รวมกันอร่อยรับรองมีกุ้งด้วย โอ้โห อันนี้เป็นมะเขือเทศ ครัวต้นอ้อชอบมาก ชอบมะเขือเทศจริงๆ ไม่รู้เป็นโรคอะไร มะเขือเทศ อันนี้เป็นมะเขือเทศ เขาเรียกอะไร มะเขือส้ม ก็ไม่กินอีกค่ะ ไม่ว่าจะมะเขือเทศพันธุ์ไหนไม่กินทั้งนั้น มะละกอ ตอนนี้น้องขึ้นอยู่อะไรอะตรงซอกหินนะคะ ก็เลยไปขุดมา โอเค นางเติบโตแล้ว เห็นแล้วอดใจไม่ได้ ขุดมาซะหน่อย <laughs> ตรงนี้จะแห้งหน่อย ตรงนี้ผักอะไรไม่รู้ผักสลัดหรืออะไรอะค่ะ ก็กินไม่เป็น ปลูกไว้ จริงๆมี3สี มีสีม่วงๆเนี่ย สีแดงแล้วก็สีเขียว อีก2ต้น น้องเสียชีวิตไป ช่วงที่แบบ ไม่ได้อยู่บ้าน ไม่อยู่บ้าน 12 วัน 13 วันเมื่อตอนช่วงนั้นฤดูแล้งอะค่ะ ฤดูร้อน <laughs> เดี๋ยวต้องมาตัดแต่งนิดนึง สวนครัวแต่ไม่ได้เป็นรั้วนะ กินได้ กินได้ อร่อยเลยแหละ อันนี้แอสพารากัส หน่อไม้ฝรั่ง ต้องหมั่นรดน้ำค่ะ เดี๋ยวจะรดน้ำแล้วก็ทำปรับปรุงพื้นที่ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกัน เพราะว่าถ้าเขาไม่ชุ่มน้ำอะค่ะ มันจะให้หน่อเล็ก เนี่ย เดี๋ยวต้องมามัดด้วย <laughs> หน่อเขาจริงๆที่ขึ้นมา แล้วเขาจะยาวเร็วมาก เราต้องรีบเก็บกิน อันนู้นแป๊บเดียวพอหันมาอีกทีนึง เอ้า โตซะแล้ว <laughs> โตซะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวมีภารกิจในสวนต่อค่ะ ปิดฉาก <laughs> ปิดคลิปของเราด้วยยอดกุหลาบ โอเค สวัสดีค่ะ